สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า MicrosoftEdge เวลาเรา search ให้มันไปที่ Google นะครับ ก่อนอื่นเราเปิดโปรแกรมครับ MicrosoftEdge มาที่จุด สาม จุดตรงนี้นะครับ มาที่ Setting ครับ แล้วช่องตรงนี้ให้เราพิมพ์คำว่า Search ลงไปนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วเราจะเห็นมาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า Search ให้เราดูที่ address bar นะครับ หรือบางคนอาจจะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เลือกคำว่า Search Engine นะครับ แล้วเรามาเลือกของบางคนอาจจะอยู่ที่ Facebook หรือว่าอยู่ที่ Bing อยู่ที่ Yahoo หรือว่าอะไรนะครับ แต่ของผมผมตั้งค่าก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ให้เป็นที่ Google นะครับ เพราะมันจะได้สะดวกนะครับ พอตั้งค่าตรงนี้เสร็จปุ๊บ ให้เรา มากาออกได้เลยครับ แล้วก็ลอง search ดู ลอง search นะครับ นี่โอเคเราก็จะเห็นว่าเว็บจะ search จะใช้ Google ในการ search นะครับ เพราะก่อนหน้านี้จะใช้ Bing ในการ search หรือ Yahoo ในการ search นะครับ โอเคครับ ขอจบการแนะนำไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ